สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมนะครับรีวิวกระบะ 4 ประตูออโต้ขับ 4 นะครับ เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดในตลาดนะปัจจุบันวันนี้นะครับ วันนี้นะครับแน่นอนถ้าเราพูดมาอย่างนี้ต้องเป็น Ranger Sport 4x4 นะครับ Sport 4x4 เนี่ยหลังจากหายกันไม่นานนะครับ ก็กลับมาเริ่มผลิตได้ก็ช่วงเดือน 3 นะครับ นี่ก็ผลิตต่อเนื่องมานะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ช่วงนี้ เป็นที่นิยมมากๆนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ส่วนใครสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ต้องการแต่งแบบไหนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ ส่งรูปและคลิปมาได้นะครับ จะเป็นรูปภาพที่แบบบางทีของท่านอื่นก็ได้ หรือรูปที่พี่ดูมาก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีก็เข้าใจแหละ บางทีช่องผมอะ ลงรีวิวทุกวันใช่ไหมครับ บางทีหาไม่เจอเพราะมันเยอะ เนาะก็ส่งรูปแล้ว ส่งรูปหรือคลิปมาก็ได้นะครับ รูปแบบการตกแต่งเนี่ยไม่ตายตัวนะฮะมันสามารถแต่งได้ด้วยกันหมด อย่างวันนี้รูปแบบการตกแต่งที่ก๊อฟจะพาไปดู บางท่านอาจจะแบบเฮ้ยพี่เอาไปแต่งกับรถรุ่นนี้ได้ไหมรถรุ่นนู้นได้ไหมมันได้หมดเลยนะครับ หรือว่า เราจะซื้อรถรุ่นนี้แล้วแต่งแบบไหนก็ได้นะครับก็ต้องการแบบไหนก็พูดคุยกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชม ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วครับ นี่นะครับ นี่วันนี้พระเอกของเรา New Ford Ranger Sport นะครับ Sport นี่มีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ 4 นะครับ วันนี้มาในตัวขับ 4 นะครับ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตร ตอนนี้ก็ ต้องบอกก่อนว่าเป็น 4 ประตู 4 ประตูขับ 4 ที่ถูกที่สุด นะครับ แต่ว่าออปชันเนี่ยผมว่าก็ครบครันนะครับ บางคนบอกว่า 4x4 Ford มัน ราคาต่างกันเหลือเกินระหว่าง Sport Y Sport Stormtrak Wildtrak นะครับ ก็ชอบแบบไหนนะครับ ก็ จัดไปเลยแบบนั้นนะครับ อย่างรุ่นเนี้ยผมว่ามันเอาไปแต่งแล้วก็ไปใช้งานได้แบบสมบุกสมบันเต็มที่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่คุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวพาไปชม วันนี้มาในรถสีเทานะครับ วันนี้มาในรถสีเทานี่เราก็เคลือบสีเสร็จแล้วเนาะเอาขึ้นมารีวิวนะครับ วันนี้น้องๆเอารถขึ้นมารีวิวข้างบนก็เลยได้ถ่ายข้างบน ตัวสปอร์ตนะครับอันนี้ถ้าดูจากด้านหน้านี่หน้าเดิมเลยนะครับตัวกระจังหน้าเดิมนะครับ ความเด่นของกระจังหน้าที่เป็นตัวสปอร์ตก็คือตัวกรอบนะครับจะเป็นสีเทากาไฟคาดกลางก็จะเป็นเทากาไฟส่วนตัวรังผึ้งเนี่ยครับเขาจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆเหมือนช่องพิกเซลเนาะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำโลโก้ฟอร์ดตอนนี้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะครับเป็นสีสัญลักษณ์ของฟอร์ดอยู่แล้วนะครับรถรุ่นนี้นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับไฟตัดหมอกครับเป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ ชายกันชนตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นชายกันชนสีเงินนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยจะมีห่วงลากคู่หน้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานรถคันนี้นะครับก็ติดเรื่องของตัวกันมอเตอร์พวงมาลัยเข้าไปนะครับเพราะเป็นตัวขับ4ก็คุยกับลูกค้าครับปรึกษากับลูกค้ากันเนาะว่าเราจะขนาดไหนถ้าท่านใดที่ไม่ได้ต้องการลุยเยอะ นะครับแล้วไม่ต้องการใช้งบเยอะก็ สำหรับตัวขับ4นะก็ติดกันมอเตอร์อย่างนี้แล้วก็ติด transfer นะครับ แค่นั้นก็พอแล้วชิ้นหน้าที่เป็นพลาสติกนี่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการแบบเอาไปใช้งานไปลุยหนักๆนะครับก็ สามารถเปลี่ยนชิ้น กันแข้งนะครับหรือตัวใต้เครื่องเนี่ยเป็นเหล็กเหมือนกันก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านเนาะ นะครับแต่งรถหลักๆเลยครับพี่ขึ้นอยู่กับงบ นะครับเหมือนบ้านน่ะทุกอย่างขึ้นอยู่กับงบนะครับเราก็พูดคุยกันได้นะครับ คิ้วล้อตัวสปอร์ตก็จะเป็นดำด้านแบบนี้นะครับสำหรับ Ranger เนี่ยคิ้วล้อเป็นดำด้านหมดยกเว้นตัว Stormtrak ตัวเดียวเนาะที่จะเป็นดำเงา สปอร์ตเนี่ยนะครับช่วงล่างจะเป็น monotube นะครับจะเป็นตัวเริ่มเลย นะครับช่วงล่าง monotube เนี่ยจะเริ่มต้นจากตัว Ranger Sport ขึ้นไปนะครับ ระบบเบรกนะครับตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นหน้าดิสเบรกนะครับด้านหลังยังเป็น drum อยู่นะด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ อ่ะมาดูที่ล้อ นะครับ ล้อตัวสปอร์ตเนี่ยเป็น18นะครับแต่คันนี้เราเอาล้อ18ของตัว Wildtrak มาใส่ นะครับก็พูดง่ายๆก็แค่เปลี่ยนลายล้อแต่ว่ายางยังใช้เหมือนเดิมก็คือ255 65 R18 นะครับ จริงๆคู่นี้เหมาะและ match กัน นะครับผมว่ามัน match กว่าล้อสปอร์ตเดิมๆที่มาอีกนะครับล้อที่เป็นของตัว Wildtrak เนี่ยมันเป็นเทากาไฟเนาะซึ่งชุดแต่งตัวสปอร์ตเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันตัดเทากาไฟหมดเลยนะครับผมว่าเป็นการเลือกที่แบบทำให้มันดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ match กันอะเข้ากันได้แบบ สวยงามเลยนะครับก็แล้วแต่ลูกค้าชอบบางคนอาจจะชอบที่เป็นหน้าเงาของล้อเดิมก็ได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนอย่างนี้แล้วเปลี่ยนยางก็ได้นะครับก็ หลากหลายรูปแบบเนาะช่องก๊อปก็มีหมดนะครับที่ลูกค้าแต่งเพราะแต่ละท่านแต่งไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนนะครับตัวครอบกระจกก็จะเป็นเทากาไฟนะครับมีไฟเลี้ยว คันนี้เราใส่กันสาดแท้นะครับผมแถมของแท้อยู่แล้วนะครับไม่ติดของแต่งให้ลูกค้านะครับยกเว้นลูกค้าเลือกเนาะฟิล์มนะครับก็เป็นเซรามิกเราเลือกความเข้มได้นะครับจะเอาบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงแจ้งได้นะครับคันนี้ก็ใส่เบ้ารองมือเป็นแบบฟิล์มใสนะครับมือเปิดเนี่ยเป็นสีเทากาไฟนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key smart key ก็คือถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับสามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้นะครับไม่ต้องหยิบกุญแจมากดนะพูดง่ายๆเดินไปล้วงมือเปิดได้เลยนะครับนี่ด้านข้าง บันไดดำนะครับ เดี๋ยวพามาดูนี่ก่อนเดี๋ยวเปิดด้วยคันนี้ติดอุปกรณ์พอสมควรเลยนะครับ คันนี้ใส่ scuff plate แท้นะครับ performance เนาะนี่ใส่แต่นะครับ แต่ตัวเดียวกับของ Everest เดี๋ยวพาไปดูเนาะ เราเปิดจากฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูนะ เสาสั้นนะครับคันนี้ก็ใส่แล้วแล้วก็นี่เลยนะครับ คันนี้ใส่ตัว sport bar นะครับของตัว Stormtrak นะครับยกชุดมาใส่นะครับสไลด์ได้ทำงานทุกอย่างได้นะครับ นี่เห็นปะ โอ้โห ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเห็นไหมครับ ข้อ เด่นของ sport bar ที่เป็นของตัว Stormtrak คือปรับได้5ระดับนะครับปรับได้5ระดับนะ ก็นี่ลูกค้าก็ สวยงามนะครับอย่างเงี้ยอนาคตเราจะไปต่อ ราวหลังคาได้ไหมต่อได้นะครับจะเอาของ Wildtrak มาใส่เอาของ Stormtrak มาใส่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเรา นะครับหรือบางคนชอบแบบเท่ๆก็ติดแค่นี้ก็ได้ นะ ตัวสปอร์ตมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวไฟท้ายเป็น LED เป็นแบบ half แบบนี้นะครับก็คือเป็น half ก็คือมีแค่ท่อนบนอย่างนี้นะครับคือมันยังไม่ได้เป็นแบบ full LED ที่เป็นทั้งระบบเนาะเป็น half ก็คือไฟหรี่ไฟเบรกเนี่ยเป็น LED ที่เป็นรูปตัว C ตรงมือผมนะครับแต่ไฟเลี้ยวไฟถอยเขายังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเปรียบเหมือนไฟหน้าครับไฟหน้าที่เป็น LED Multi Reflector เนี่ยไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะสำหรับรุ่นนี้ ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ การนี้ผมเอาอันนี้มาติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับเดิมๆมันไม่มีแล้วนะครับในตัวใหม่เนาะก็เอามาติดให้ลูกค้าจะได้รู้ว่าเป็นตัว 4x4 นะครับ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ Ranger สีดำเข้าไปมันจะได้ match กันนะครับเรื่องของตัวอะคริลิกหรืออะไรแต่ถ้าลูกค้าท่านใดจะเอาสีเทาก็ได้นะสติ๊กเกอร์ผมมีให้เลือกเนาะดำก็ได้เทาก็ได้ กันชนท้ายเป็นสีเทากาไฟ นะครับ สปอร์ตเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยจะมีแต่กล้องนะครับจะมีแต่กล้องเนาะ เขาไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะครับก็คือมีกล้องออกจอกลางงั้นตอนเราถอยเนี่ย เราดูจากภาพอย่างเดียวนะหู ไม่มีนะครับไม่หมายถึงว่าไม่ต้องแบบเอี้ยวหูฟังว่ามันดังปิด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 ไม่มีนะถ้าได้ยินเสียงคือโคมเลยนะครับอย่างนั้นน่ะใครที่ซื้อตัวสปอร์ตไปใช้เนี่ยมองจากกล้องมองจากกระจกซ้ายขวาอย่างเดียวนะครับหูเราไม่ต้องใช้นะใช้สายตาในการมองการถอยอย่างเดียวนะครับฝาท้ายนะครับก็ เป็นแบบผ่อนแรงนะครับเปิดเบานะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับภายในเป็นเบาะหนัง เห็นไหม ภายในก็เป็นเบาะหนังอันนี้ยังไม่ได้ถอดเลยลูกค้าบอกให้ถอดออก แล้วก็มีแอร์หลังนะครับด้านหลังก็จะเป็น ตัว12โวลต์นะครับ180วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่เนาะ scuff plate ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตอนเราเติมน้ำมันนะครับรถฟอร์ดของเรานะครับผมย้ำตลอดนะแต่ก็ มีลูกค้าเกิดปัญหาตลอดเหมือนกัน นะครับ ลูกค้าผมมันไม่ค่อยเกิดหรอก เพราะ <laughs> ผมจะบอกตลอดนะครับยกเว้นลูกค้าดื้อตอนเราเข้าไปเติมน้ำมันเนี่ยนะครับฟอร์ดเนี่ยใช้ระบบล็อกถังน้ำมันเนี่ยเดียวกับรถ อย่างนั้นตัวเปิดปิดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เข้าไปที่ปั๊มเนี่ยต้องกดเปิดนะครับเด็กปั๊มถึงจะเติมได้แต่ไอความสำคัญเนี่ยของการเปิดถังไม่ได้อยู่ตรงนี้มันอยู่ที่การที่เราใส่เกียร์ P แล้วเราดับเครื่องนะครับบางท่านชอบสตาร์ทรถแล้วก็เติมตอนน้ำมันไม่ขึ้นก็ต้องไปทะเลาะกับเด็กปั๊มนะครับแล้วรถเสียมั่งอะไรมั่งนะครับต้องบอกก่อนรถสมัยนี้มันเป็นระบบไฟฟ้าเนาะอย่างนั้นควรตัดระบบเขาให้หมดทุกอย่างก่อนเติมแล้วเราค่อยเปิดนะครับตั้งแต่ผมใช้รถมาผมต้องบอกก่อนนะครับจะ2ปีรถผม ไม่เคยมีเกณฑ์น้ำมันไม่ขึ้นนะแต่ทุกครั้งที่ผมเติม ผมดับรถทุกครั้ง นะครับ อ่ะกลับมาที่ตัวรถนะครับตัวนี้ก็เป็นพวกชุดควบคุมเนาะกระจกผมทำเป็นออโต้ให้ทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเนี่ย อ๋อยังไม่ได้ on รถแม่ เห็นไหม ทำเป็นเหมือนแบบพวกไอ้นั่นนะครับเอเวอเรสต์อ่ะเนาะเป็นแบบ one touch เลยเห็นไหม ยกปุ๊บนี่ ใช้ได้เลยนะครับสะดวกสบาย นะครับ เบาะคนขับปรับ6ทิศทางผู้โดยสารปรับ4ผู้โดยสารเนี่ยจะไม่มีสูงต่ำเนาะเพราะว่าตอนเขาคำนวณมาว่าไม่ได้ใช้นะแต่สำหรับคนขับเนี่ยได้ใช้เพราะว่าบางคนตัวเล็กใช่ไหมครับบางคนตัวสูงเนาะตัวนี้ก็เลยทำมาให้ปรับได้6ทิศทางนะครับพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางครับเนี่ย2อย่างนี้รวมกันเนี่ยมันรองรับทุกสรีระการขับขี่นะครับใครก็เป็น เจ้าของรถได้ขับได้ทั้งนั้นนะครับและที่สำคัญคือเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า นี่เป็น push start ครับคันนี้ก็เติมที่วางแก้วเข้าไปแล้วนะครับ ชุดควบคุมนะครับ เนี่ยแต่ไฟตัดหมอกต้องเปิดเองนะครับ จอเรือนไมล์8นิ้ว นะครับกระจกมองหลังตัดแสงนะครับมีช่องเสียบ USB นะครับคันนี้ก็เหลือ ก๊อฟต้องต่อกล้องให้ลูกค้านะครับคันนี้มีต่อกล้องหน้าหลังเนาะผมก็ใช้เป็น ของ70ไมล์เหมือนเดิมนะครับนะ จอกลาง 10 นิ้วนะครับ เป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย ต่อ Ford Pass ได้รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ ด้านหน้ามี Wireless Charge ครับ มี USB Type A Type C เนาะ แล้วก็ด้วยเป็นตัวใหม่นะครับ เขาก็จะเป็นรองรับตัวเรื่องของ ระบบ Auto Start Stop นะครับ มีโหมดการ เดี๋ยวก่อนไปโหมดการขับขี่ขอโทษครับ รถคันนี้มีควบคุมความเร็วลงเขา มี diff lock นะครับเนี่ยเห็นไหมสามารถเปิดปิดได้ เอาไปลุยได้ นะครับนี่เอาไปลุยได้เนาะ แล้วก็เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ เป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด6โหมดถ้ากดให้ดู เห็นไหม เห็นไหมมี6โหมดนะครับ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับ โคลนร่องแล้วก็ลุยทรายนะครับ ก็หมุนโหมดได้เลยนะครับ อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้นะครับ เข้า M บวกลบได้ เบรกมือนะครับ เห็นไหม พวกนี้ผมใส่ให้หมดอยู่แล้วนะครับยางรอง ซิลิโคนกุญแจอะไรพวกนี้ครับ เราใส่ให้ลูกค้าหมดนะครับ เก็บใบประกันก่อน เนี่ยครับก็ ใช้งานได้หมดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบนะ รถรุ่นนี้ Airbag 6 ใบด้วยนะครับ เรียบร้อย ครบไหมนะครับ ร้านราคาตั้งต้น1,89,000ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็มีโปร1,49,000หรือจะจัดราคาเต็มดอกเบี้ยต่ำก็มีนะครับ ให้ลูกค้าเลือกเนาะ ก็ชอบแบบไหนก็แจ้งเข้ามาอ่ะนะครับ อันสุดท้ายนะฮะเรามาดูกัน อึ๊บ ไงแต่นี้สะดวกนะ เปิดมือเดียว นะครับ ผมทำได้เพราะอะไรลูกค้าผมติดโช้คให้นะครับ ก็เป็นโช้คฝากระโปรงหน้าก็เป็นของ Aerogard นะครับ พวกตะแกรงกันหนูผมก็ใส่ให้3ชิ้นนะ ใส่ตั้งแต่กองนะครับ ยันเข้าแอร์นะครับ ก็ติดให้ลูกค้าหมด แล้วก็คันนี้เพิ่มเรื่องของตัว อันนี้ลูกค้าเพิ่มนะ เรื่องของตัวแผงใต้เครื่องนะครับ เพราะตัวปีโมเดล 2025 เนี่ยไม่มีแผงใต้เครื่องแล้ว อันนี้ลูกค้าก็ เพิ่มขึ้นมานะครับ ครบ นี่คันนี้ เห็นไหม รถเราอ่ะ เราดีไซน์ออกแบบการตกแต่งทำเองได้ทุกอย่างนะครับ ก็ ปรึกษากันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ